Headline 135 รายการข่าววิเคราะห์สุดกระชับเข้าประเด็นเน้นประโยชน์สังคมเพื่ออนาคตร่วมกัน ทุกเรื่องราววิเคราะห์ด้วยมุมมองเป็นกลางเน้นหลักเหตุผลเพื่อนำประเทศก้าวไปข้างหน้า Headline 135 ชวนฟังเพื่อเข้าใจสังคมไทยอย่างแท้จริงไปกับเราสองสาว JT และ JB ค่ะ วันนี้ก็ขอต้อนรับ FC รายการ Headline 135 ด้วยสกู๊ปข่าวน่าสนใจ เกี่ยวกับสาธารณรัฐประชาชนจีนที่วันนี้ก็ต้องบอกว่าจีนเนี่ยต่างไปจากในวันวานอย่างน่าทึ่งมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะคนไทยเนี่ยเริ่มเดินทางกลับไปเที่ยวยังประเทศจีนมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ฉะนั้น JB จะขอนำทุกคนไปค้นหาแล้วก็สัมผัสว่าประเทศจีนในมุมใหม่เนี่ยในโลกยุคใหม่เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามกันบ้างค่ะ กับซีรีส์พอดแคสต์ชุดเมื่อเสน่ห์ “แดนมังกร” กลับมาผงาดในหัวใจ “นักเดินทางไทย” อีกครั้ง ซึ่งจะมีกี่ EP เนี่ยก็ขอให้ทุกคนร่วมติดตามไปพร้อมๆกันนะคะ แต่ก่อนจะเข้าถึงตัวซีรีส์เนี่ย JB ขอนำเสนอสกู๊ปเปิดหัวเรื่องด้วยความปิติยินดีค่ะ กับการเดินทางครั้งประวัติศาสตร์จากราชสำนักสู่หัวใจประชาชนนะคะ สัญญาใหม่ของไทยจีนในช่วงความสัมพันธ์ครบรอบ 50 ปี ให้ผู้ฟังได้รับฟังกันก่อนเลยล่ะค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ในขณะที่นักท่องเที่ยวไทยรุ่นใหม่เนี่ยกำลังหลั่งไหลไปเที่ยวยังประเทศจีนกันอย่างแบบอุ่นหนาฝาคั่ง จากเสน่ห์ของเมืองที่เคยอยู่ในตำนานเนี่ยก็ผสานกับวิถีชีวิตที่ค่อยๆกลายเป็นอนาคตในรูปแบบที่จับต้องได้ เราก็จะเห็นด้วยความที่ว่าจีนเนี่ยเป็นประเทศที่มี อาณาเขตค่อนข้างกว้างใหญ่แล้วก็มีภูมิศาสตร์ที่ตั้งเนี่ยที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นการไปเยือนจีนประเทศเดียวเนี่ยเราอาจจะได้เห็นชัดถึงในเรื่องของลักษณะภูมิประเทศนะคะ เทคโนโลยีธรรมชาติสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรม ทุกอย่างเราสามารถไปเยือนจีนแล้ว เรียนรู้ตั้งแต่อดีตถึงอนาคตได้เลยนะคะ ก็ต้องบอกว่าแต่ สิ่งที่เราเห็นเนี้ยกลับกลายเป็นว่าตอนนี้มีอีกหนึ่งการเดินทางที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นก็คือการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการนะคะ ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีค่ะ ก็เป็นการเดินทางระหว่างวันที่ 13 ถึงวันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 คือทั้งสองพระองค์ก็จะเดินทางเสด็จกลับภายในวันนี้นะคะ การไปในครั้งนี้ก็เป็นไปตามคำกราบบังคมทูลเชิญของนายสีจิ้นผิงค่ะ ประธานาธิบดีของประเทศจีนนะคะ ก็การเดินทางครั้งนี้ก็ยังพิเศษมากขึ้น โดยมีนายอนุทินชาญวีรกูลค่ะ นายกรัฐมนตรีของไทยที่ร่วมเดินทางไปในฐานะรัฐมนตรีเกียรติยศค่ะ นี่ไม่ใช่เพียงการเยือนตามมารยาท แต่ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์จริงๆค่ะ เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่พระมหากษัตริย์ไทยเนี่ยเสด็จเยือนจีนอย่างเป็นทางการ นับตั้งแต่การสถาปนาความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนเมื่อปี 2518 ค่ะ การเยือนครั้งนี้จึงสะท้อนความแน่นแฟ้นที่ไม่ใช่แค่ในระดับรัฐบาล แต่หากครอบคลุมทั้งมิติของราชวงศ์การเมืองและประชาชนค่ะ ในจังหวะเดียวกันกับที่ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศเนี่ยก็กำลังพัฒนาจากความเป็นเพื่อนบ้านนะคะ สู่หุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์เชิงลึกในภูมิรัฐศาสตร์โลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไป เมื่อเส้นทางทางการทูตค่ะ เชื่อมโยงกับมุมมองของคนเดินทาง ตลอด 5 วันของการเสด็จพระราชดำเนิน พระองค์ทรงเยือนทั้งทางกรุงปักกิ่งนครเซี่ยงไฮ้นะคะ ก็รวมถึงสถานที่สำคัญเชิงวัฒนธรรม เชิงเศรษฐกิจและการทูต ทั้งนี้ก็เพื่อกระชับความร่วมมือในอนาคตทั้งในด้านพลังงาน เทคโนโลยีอัจฉริยะ แล้วก็ความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียค่ะ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าสายตาคนไทยในวันนี้ที่หันไปยังประเทศจีนเนี่ย เราไม่ได้มองแค่กำแพงเมืองจีน หรือว่าชานเมืองหางโจวอีกต่อไปนะคะ แต่กำลังมองเห็นจีนในมิติใหม่ค่ะ เทคโนโลยีที่ประสานวัฒนธรรมผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลอย่างโดอินหรือว่าเสี่ยวหงซูเนี่ยก็ทำให้จีนเนี่ยไม่ใช่แค่ประเทศปลายทาง แต่เป็นโลกที่เรากำลังเข้าถึงได้ทุกวันนะคะ ก็ในช่วงที่คนไทยกำลังเดินทางไปจีน เพื่อค้นหาความหมายใหม่ ในโลกที่เคลื่อนไปอย่างรวดเร็วเท่าที่ความแรงของสัญญาณ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตจะพาเราไปได้เนี่ย พระมหากษัตริย์ไทยเองก็กำลังเสด็จสู่จีนนะคะ เพื่อเขียนบทต่อไปของมิตรภาพระหว่างสองชาติผ่านไมตรีจิตอันงดงามนี่ค่ะ นี่จึงไม่ใช่การเมืองหรือเศรษฐกิจล้วนๆนะคะ แต่คือพลังความสัมพันธ์ที่จับต้องได้จริง ระหว่างคนสองชาติที่ผูกพันกันด้วยความเชื่อใจและก็วัฒนธรรมค่ะ เราบอกได้แต่เพียงว่านี่อาจเป็นการเดินทางที่เปลี่ยนเพื่อนบ้านให้กลายเป็นครอบครัวนะคะ แล้วก็เป็นภาพสะท้อนว่าการทูตจากราชสำนักเนี่ยอาจจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่งดงามไม่แพ้พลังอื่นใดเลย และนี่คือ Headline 135 ค่ะ รู้ให้ลึกมองให้ขาดวิเคราะห์ให้ไว เพื่อประโยชน์ของประเทศไทยประจำวันนี้ค่ะ ขอบคุณที่อยู่กับเรานะคะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ แล้วก็ส่งต่อพอดแคสต์ซีรีส์ชุดเมื่อเสน่ห์แดนมังกรกลับมาผงาดในหัวใจ “นักเดินทางไทย” ให้กับผู้คนรอบที่อยู่รอบตัวคุณด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP 2 ในครั้งถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ